โอ้โห
เออ
เสียง
เสียงอยู่ไหนเสียงมีแค่นี้เหรอ
มา
ไม่ว่าแต่เสียงเขาเสียงเราก็หมดแล้ว
มันคุ้มกับที่แหกปากไปหน่อย
ไม่รู้ นะครับ
อ่ะจบช่วงนี้ไปเรียบร้อย นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ขอเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างสนุกไหมเอ่ย ตอบเป็นวิธีการ
เออ มีคำอื่นไหมอ่ะขอสามคำ
ขอสามคำ อะไรนะอะไรนะ
มันมากๆคล้ายๆมันใหญ่มากเลยว่ะ ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
ขอเชิญนางฟ้าทั้งสองคนมาก่อนนะฮะ
เชิญครับนางฟ้าครับ
ขอซาวเดินหน่อยฮะซาวเดิน ซาวเดินแบบนางฟ้า เดินมาเร็วเดินมาเดินมา
มาสิเออมา
สวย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  ขาเป็นมัดอุ้ย
เป็นไงล่ะอีกคู่มีไหมน้ำอ่ะน้ำอีกคู่มีไหม
อ้าว อ้าว
เออ ดูแลเอาใจใส่ไงคำว่าเอาใจใส่อ่ะ
อ้าว
เป็นไงล่ะเห็นไหม
อ๋อ
ไปไหนกันวะ
เห็นไหมเป็นพี่น้องกันกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวจิเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาไปเอาน้ำอยู่
จ๊ะ อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่มุกเรื่องจริง
นี่เรื่องจริง
มาแล้ว
ไม่มีน้ำอ่ะเออทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
อ้าว เห็นไหม
โอ
อ๋อไม่มีน้ำ
้
ครับ
ก็เลยไม่มีเสียง
เพราะว่าน้ำหมดก็เลยเอาทิชชู่มาให้
เอ้ยตัวเอง เรา โอ้โห เช็ดไว้เช็ดไว้
เดี๋ยว ทิชชู่อ่ะมันดีกว่าน้ำว่ะ
มันได้ถึงเนื้อตัวเอง
แต่ว่า เช็ดน้อยไปนิดนึง
อ๋อ ตัวเอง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  กินน้ำจะหมดแล้ว กินน้ำหมดแล้ว
โอเคไหม
จ้า
อ่า
ครับอะไรเบน
พูดกันไปก่อนพูดกันไปก่อน
เออ
อันนี้คือไม่มีเสียง
ผมคิด
เออ
พิธีกรหลักเราไม่มีเสียงละเออ
ครับ
เพราะว่าเพลงเมื่อกี้หนักทั้งคู่นะขอ
แบ่ง
ได้เนาะ
เสียงอีกทีได้ไหมคะ
เออ อ่ะยังเรายังไม่ร้อง
เรายังไม่ร้องเลยไม่ร้องพูดกันก่อน
เพราะว่า เวลาเรายังไม่เหลือแต่ว่า
เดี๋ยว อะไรคือเวลายังไม่เหลือ
ไม่ใช่เวลาเรายังเหลือ
เวลาเรายังไม่เหลือแต่ว่ากำลังใจเรายังเหลือ
เฮ้ย
ผู้จัดการร้านเดินมาแล้ว
คิดนานปะเนี่ยพวกเนี้ย
มีกล้องด้วย
เฮ้ย
ตกใจเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยเห็นไง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออ
วันนี้ก็จะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ใช่
ใช่เหมือนตอนอยู่ในบ้านเลยค่ะ
ๆใช่
ใช่ใช่ทุกอย่างมันแบบฉบๆหมด
ใช่ใช่
ใช่ใช่
นะ
ใช่
รันทู
ไม่ว่าตอนที่เรารันทรูเนาะตอนที่เราเช็ค
ใช่
ครับ
ไมค์
ใช่ใช
สวัสดี่ค่ะพลอยใส่วีห้าค่ะ
เอางี้ เอางี้ เอาอย่างนี้ เรามา
ครับ
คือในบ้านเราไม่รู้ว่ามีใครเห็นตอนเรา sound check หรือเปล่า
เออจริง
เรามา sound check แบบฉบับตอนอยู่ในบ้านทีละคน
ทีละคนทีละคน
เดี๋ยว
เริ่ม
เรียกวีก่อนเรียก
วีสอง
เรียงวีเรียงวี
เฮ้ย เขียนกันก่อนไหมเนี่ย
จะไปที่วีแรกครับ
สวัสดีครับผมโฟกัสปี2ครับผมวันนี้ จะมาในเพลงอะไรเดีย
อันนี้คือเราแบบเรายกบรรยากาศตอนที่เรา
ร้องไปเลย
เออ
ใช่
เช็คไมค์บน
สาวเช็ค
ใช่
เวทีใหญ่
อย่างเช่นพี่ผมก็ โอ้ยบอกให้เบรกที่
อ้าวก็คิดว่าจะโชว์ไง
ขัดใจขัดใจ
เออ
อีกนิดนึงใจขาดแล้วเนี่ย
นี่ตอนเพลงนี้ในบ้านเนี่ยเขาโอมเป็นร้อยโอมเลยเนาะ
เออใช่
โอ้โหเนี่ยโอ้
อย่าไม่ต่างกันเท่าไหร่มั้ง
อ่ะถัดมา
อ่า
สวัสดีค่ะเป็นหญิง V4 ค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรฮะ
ไม่เดี๋ยวคือจะบอกว่าตอนอยู่ในบ้านอ่ะเป็นเหมือนลิงใช่ไหมแต่แบบออกมาเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วนะคะรู้ยัง
ได้ เฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
มันเรียบร้อยตรงไหน
นี่เดี๋ยวผมมีเรื่องจะเล่าสำหรับความเรียบร้อยของน้องนะฮะ
อะไร
วันนี้น้องมีกางเกงสองตัวคือขายาวและขาสั้น
เออ
ทุกคนบอกว่าขายาวสวยมากเบนดูแกรนดูสตรองมากแต่ขายาว
ดูแบบสง่า
ไม่เอา
ไม่ใช่
ยังไงก็ไม่เอา
มันให้เข้าคอนเซ็ปต์แบบ drive me crazy ไง
อ๋อมันต้อง
เราจะมาแบบ
เซ็กซี่หน่อย
แล้วน้องเปลี่ยนหลายรอบมาก
เป็นหลายรอบมากเลย
อย่าแฉ สิน้องคือ
อ่ะ sound check ดิ
เขาเป็นวีสี่นะคะวันนี้จะมาในเพลงอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เอาแบบนี้เลย
นะ
คือไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ
อ่ะ
สวย แบบสวยเนาะอะไร
จะ
มีซอฟเทคปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ย
สวยจริงบอกน้องว่าน้องสวย
สวยจ้ะนี่
มองตา
มี battle หรือเปล่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย เดี๋ยว
ให้เร็วกว่านี้หรือเปล่า
จะให้เชียร์มวยไหม
ฮะพอแล้ว
อ่ะ sound check sound check
เนี่ย อยากเก็บเพื่อนทั้งสองคนนะ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอเอาไว้ ทั้ง สามคน
อ้าว
โอ้โห
เมื่อกี้มีสอง
มัน โลก
ไม่คือคนที่สามอ่ะเขายังไม่ชัดเจนเว้ย
เออ
โอ้ย
มันชัดเจนก่อนเนี่ยไปทำการบ้านก่อน
ไม่ คนต่อไปคนต่อไปเถอะ
อ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพลอยใส V5 ค่ะ
เออ
ใช่
ปกติเป็นเรื่องปกติ
คอนเซ็ปต์ เป็น
อยู่ในบ้านก็แค่นี้ปกติปกติ
โอ้โห
เย้
นะครับ
จัดไปหนูเอ้ย
Midnight, night is long from the คือทุกคนเลียนแบบท่าหนูหมดเลย
แล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆเวลาพลอยใส่
อ่ะ
ตอนอยู่ในบ้านเนาะตอนอยู่ใน
sound check
ตัดมือแล้วนะจะตัดมือแล้ว
บ้าน
จะตัดมือแล้ว มาที่ผมแล้ว
อ่ะ
อ่ะคนท้ายอ่ะ
กันมาที่เบนซ์ สวัสดีครับเบนซ์V9นะครับ
อ๋อ
พี่ขอเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพงเราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนเล่นถึงเมืองปทุม
นี่เดี๋ยวเลือกเพลงอ่ะฉันรู้เช็คอายุพี่เขาด้วยสิ
เออ
เอาเหรอ
นะส
นี่ 18 19ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ
งสารพี่เขาด้วยนะ
ไม่รู้จักได้ไงล่ะเพลงเนี้ย
เออ
นี่จริงๆวันนี้
ครับ
มีเปลี่ยนใครพอรู้บ้างว่าเปลี่ยนใครไปบ้าง
ใครเป็น FC พี่นักดนตรีบ้างเนี่ย
ไม่ค่อยจับจ้องกันเท่าไหร่เลยนะ
โอ้
ว่าเปลี่ยนมือกลองกับมือคีย์บอร์ดไป
เฮ้ยรู้จริงนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาขอ
สัมภาษณ์
นะ
สัมภาษณ์นิดนึงกันพี่ชื่ออะไรครับ
บินครับ
พี่ชื่อบิน
บิน ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
พี่มือกลองครับพี่มือกลองชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
เขินสิ
ชื่อนิว
เขินนี่
เอ้ยเดี๋ยว
เออจีใจเย็นใจเย็น
ขอนิดนึงพอใส่เดินไปถามพี่เขาว่าชื่ออะไรหน่อย
ไอ้เจ้า
โอ้โห
แล้วคนนี้คนนี้
อ้
คนนี้
พี่บินค่ะชื่ออะไรคะ
าวเฮ้ยไม่รู้
เดี๋ยว
ถ่ายรูปไปด้วยอ่ะ
มีถ่ายรูปด้วยมีถ่ายรูปคู่ด้วย เฮ้ย
ไอ้นี่ถ่ายไว้โพสเลย
เออ
มันมีเรื่องราวนะคะ
นะ
โอเค เรามาจบช่วงการเล่นตลกหรือเปล่าไม่รู้ของเราไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเข้าช่วงที่สุดท้าย
ครับ ช่วงที่ทุกคนลอยคอ
ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเวลาพูดอะไรแล้วแปลให้ด้วยนะว่าแปลว่าอะไร
ฮะ เอาเป็นแปล เอายัง
อ่ะ
เอาก่อนนะ
เรียน
ก็
เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ช่วงสุดท้ายด้วยกันพร้อมๆกันนะเพราะว่าช่วงที่จะถึงต่อไปนี้เป็นช่วงที่โฟกัสกับพลอยใสไม่ได้ร้องเก็บไปก่อน
อ้าว
เออ
ทำไมอ่ะ
ไปก่อน
ชอบไล่ลงเวทีวะไม่เข้าใจอ่ะวัยรุ่นเซ็ง
จะเล่นตลอดเลย
นี่
โอ้ปะ
สาวบ้าน
แมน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  เป็นแมนแมน
อันนี้เขาบอกว่าวันนี้เราแต่งตัวคล้ายๆแวมไพร์กับมนุษย์หมาป่า
เออ นี่เราเป็นมนุษย์หมาป่าคู่นั้นอ่ะเขาแบบแวมไพร์สวยๆ
ของเราก็จะเป็นพันธุ์พิทบูลหนูเว้ย อ่ะเข้าเพลงดีกว่าฮะ